<laughs> สวัสดีครับวันนี้มาอีกแล้ว กลับมาเหมือนเดิม Reaction ภาพฮาๆวันนี้ ไม่เอาทรงผมแล้ว วันนี้ไม่เอาทรงผมแล้วเพราะตัดไปนานแล้วทรงผม คลิปที่แล้วเขาเรียกร้องกันมา
Reaction นี่แปลว่าอะไรนะ
Reaction ก็เหมือนแบบว่า ปฏิกิริยาตอบกลับ <laughs> ถามตรงนี้อะไรตัดเลยคิดนานเลยตัด
เหี้ย เราสคิดนานเลยอะ
แปลมาจากไหนอะนะคำตอบนั้นอะ
เพื่อน ชื่อกู
กูอะไร
Google
อ๋อ
เออ ภาพแรกนี่ภาพนี้บี รองเท้าเก่าอยู่ในช็อป <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยก็เข้าใจทำเนอะ
ออกลูก turn นะไอ้เหี้ยแล้ว turn แบบว่า turn turn เอาของของเก่าของเขาไป turn นะ turn turn แล้วไม่ดูด้วยนะ shop เขาแกมโบนะไอ้เหี้ยแต่เขาเอาแอดด้ามา turn ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาแอดด้ามา turn ไอ้เหี้ยคิดดูแล้วกันเออถึงว่าทำไมใส่รองเท้าใหม่ทุกวันเลยเนี่ย ไอ้บีใส่รองเท้าใหม่มาเนี่ยวันเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยังใส่รองเท้าใหม่มาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยเอาของเก่ามา turn แต่ไม่ดู shop เลยเหี้ย shop แกมโบไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยช็อปแกมโบแล้วเอาด้ามา
ไอ้เหี้ย
turn คิดตัวภาพดูแล้วกันว่าตีกันไหนอ่ะเออดูว่าดิภาพแรกเขา ไอ้สัตว์เลยก็ลอกเลย ตัดไปเลยภาพสอง โอ้โหบีตัวนี้นี่ดู แรกๆ เขาจะไปเที่ยวถ่ายรูป รูปสองนี่รถฟั่มก็ถ่ายรูปผมบอก
ไอ้เหี้ย รูปสอง ไอ้เหี้ยลบความไปถ่ายรูปเลยเหี้ย
รถฟั่มไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแรกๆก็ไปดีๆนะไอ้เหี้ยไปดีๆของเขาอะรถกงรถเก๋งรถทัวร์ของเขานะรถทัวร์สีแดงพาขึ้นถ่ายรูปไปเที่ยวเฮฮาแล้วสนุกนะไอ้เหี้ยพอ รถฟั่มเข้าเมาแดกเป็นไงโอ้โหมีดินแดงเต็มตัวเลยสัตว์ เหี้ย รูปสองผ่านไป
เฮ้ยอะไรอยู่ในจานผักอ่ะ
อะไรเหรออ๋อ นี่เหรอเออฝากน้ำหอมหน่อย น้ำหอมของ ของเพื่อน เพชรอี น้ำหอมเพื่อนเพชรอี เป็นน้ำหอม
น้ำหอมมาจากนอกมาจากนอก
เกรดเอ เกรดเอ เทียบเท่ากับพวก ของแบรนด์เลยเขาบอกมานะเพื่อนกูบอกมา
แบนหรือกลม
ของแบรนด์เลย เพชรบี แต่ ชื่อแบรนด์เขาอะไรนะ ศิละชื่อแบรนด์ศิละถ้าสนใจ สนใจติดต่อ Facebook Vintage Vintage เขาบอกมาของเพื่อน Vintage Vintage อันนี้มัน เป็นน้ำหอมของ กลิ่น English Pear เออสามสิบมิลลิลิตร สามสิบ มิลลิลิตร เออ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท สนใจเบอร์โทรก็มีนะศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด แปด สี่ เก้า แปด แปด Vintage Vintage เออเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างดูเลยสนใจ วางไว้ก่อนไอ้ยี่ทำไมทักนี่ก็ไม่ลืมไปแล้วนะ <laughs>
ดูที่วางด้วย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ต่อไปนะภาคสามต่อไปเลยวันนี้นะ ปิดทีวี เดี๋ยวพวกแซวอีกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้มองกูเลยเขาบอกว่ามองทีวีมองทีวี
เหี้ย
ไอ้สัตว์เลยนะ
สามปิดแล้ว
นี่บี วันนี้แดกหมูกระทะแต่มีเสาอยู่ตรงกลางนะเสาติดตรงกลาง แดกหมูกระทะแต่ติดเสาคอมเมนต์เขาว่าแดกวันอาทิตย์เถอะจะได้ไม่ติดเสาเขาบอก
ออม ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอกให้แดกวันอาทิตย์ไอ้เหี้ยได้ไม่ติดเสาไอ้เหี้ย สี่นี่ ไอ้เหี้ยลูกดมตดไว้เยอะ แล้วเป็นเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยปวดเลยเหี้ย
งานวิจัยชี้ดมตดวันละนิดชีวิต ดมตดวันละนิด ดีต่อสุขภาพก็ว่า ไอ้บีลองยืนตดเลยมึงหันตูดได้ลองดมไม่ได้ตัด ไอ้บี มึงขี้ปะเนี่ย เหี้ยเลยเหี้ยเลยเนี่ยดมตดวันละนิดชีวิต ดีต่อสุขภาพเขาบอกเออ โคตรลอกเลย
อ่าพี่เคยตดปะล่ะ
ตดตดแต่ไม่
แล้วพี่คิดถ้าตดแล้วมันดีไหมพี่วะ
ไม่ดีเลยเหี้ยมันก็โล่งแหละเออมันโล่งแหละ
ไม่ดีไง
ต่อไปเลยภาพไหนแล้วเนี่ยที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าป่ะ เมื่อกี้สี่อันนี้ห้านะ
อ่า
เย็ดแค่ ไป คังคูใบลุง
อายุก็มา
คังคูใบบอกว่านั่นเนี่ยคังคูใบว่ะเนี่ยใช่ปะใช่คังคูใบอะ
ใช่
คังคูใบสัตว์เอ้ยลุง หน้าลุงมาเลยลุงนี่เขาทำหน้าอะไรก็
ตู่ผู้ใบ
เฮียลุงเขาทำหน้าอะไรก็ ก็ไปได้หมดนะทุกหน้าเอามาล้อเขานะเฮียลุงหน้าลุงภาพหกไปเลย
สงสารเขาเนาะ
ไอ้นี่ป้องกันโควิด <laughs>
ไอ้เหี้ย
อยู่ในห้าง เอาถุงคลุมไปนะมุงมือเขาปิด ติ๊กกงติ๊กเกอร์เขาปิดหมดรอบตัวหมดคุมหัวไว้คุมหัวคุมหูหมด แล้วจะมองเห็นเหี้ยอะไรวะนายสัตว์เอ้ยจะดูดิไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยคุมทั้งหมดเลย
ภาพเจ็ดไป ไอ้ตัวนี้กันร้อนหรืออะไรอะ ก็อยู่ในตูดเขาบอกไอ้เหี้ยกูอยู่ด้วยอ๋อการร้อนเขาบอก อ๋อกันไอ้นี่ด้วยไงกันโควิดไปด้วยแล้วก็หลับหลับแบบว่าไม่มีแสงไงบีว่ามืดๆหน่อยถึงจะหลับลงอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรปั่นเลยรูปนี้ภาพเจ็ดใช่ไหมภาพเนี้ย
เหี้ย
ภาพแปดไปเลย ป้า ป้าทำอะไรอยู่น่ะ อ๋อกันโลกเอาก๊อตไบค์มาบอกติดไว้บอก
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวทีนี้จะก๊อตไบค์ก็ไอ้เหี้ยไป ขาดตลาดแล้วทีนี้ไอ้เหี้ยก๊อตไบค์ขาดตลาดทำไมเขาเป็นยังไงวะน่ะ
ป้าเขาจะไป
เขาทำอะไรอ่ะ
ป้าเขาลืมแมสป้า
เขาลืมแมสอ๋อป้าลืมแมส
ไอ้ก่อนไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลองเนี่ยเดี๋ยวกูลองเนี่ยแล้วดูไอ้สัตว์
เขาไปตลาด
เดี๋ยวลองเนี่ยเป็น
ถ้าพี่เอาสีเขียวข้างในมีจมูกแหกแน่ อ๋อแค่ทำงี้เหรอ
ก็ดูเดบี ก็ดูอย่างป้านะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนเลย
ป้าได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่หายใจได้เออโล่งโล่งอยู่เออ
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนเลยสัส
ไอ้สัตว์เข้าใจคิดไงเอาโดน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยป้าทำเหี้ยเหรอเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยเหี้ย ตัดเจ็บเลยกูยิงขากูอีก
ภาพเท่าไหร่แปดแล้วอะภาพเก้าต่อไปอะไรวะเนี่ย เย็ด ไอ้บีเย็ดไม่เย็ดอะไรวะเนี่ย
อะไร
ดูดี
อ๋อเผ็ดไม่เผ็ด เผ็ดไม่เผ็ดอ๋อพวกน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่ว่าเขียนผิดไปหน่อยเผ็ดไม่เผ็ดนี่เองอ๋อไอ้เหี้ย
ไม่เย็นไม่เย็น
เขาลอกดีเหมือนกันเลยบี
ไอ้เหี้ย
ๆตัวมันคล้ายๆกันไง
ภาพสิบ อะไรวะเนี่ยเอาเป็ดเป็ดโปขวดม่วงมาย่างเป็ดย่าง
เป็ด
ไอ้เหี้ยใจทำนี่
เป็ดย่าง
เป็ดย่างไอ้
ไอ้เหี้ยโอ้โหฮาแตกเลยภาพนี้เป็ดย่างโอ้โหขวดม่วงอะนะแดกไปคงไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็ดย่างไอ้สัตว์
เหี้ย โอกา
หมดจบแล้วสิบภาพมีแค่นี้วันนี้แล้วก็ฝาก ฝาก YouTube Turbo เรนเจอร์ นะฝากติดตามหน่อยช่องเพิ่งทำมาใหม่อ่ะเออฝากกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ กดเข้าไปติดตามเข้าไป จะได้มีแรงมีกำลังใจมาทำต่อ ฝากด้วย เพจก็เป็น โบโจ้ไอ้ชายของแต้ TikTok ก็โบโจ้ไอ้ชายของแต้เหมือนกันเออฝากติดตามมาด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ ไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่เจอกัน